ทุกคนครับ ถ้าผมบอกว่าความจริงทั้งหมดในคดีนี้เริ่มต้นจากผ้าเช็ดทำความสะอาดเปื้อนเลือดผืนหนึ่งที่หายไป คุณจะเชื่อผมไหม เรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าให้คุณฟัง ไม่ใช่แค่เรื่องของการตามหาฆาตกร แต่คือการค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในทุกเศษเสี้ยวของชีวิต ยินดีต้อนรับสู่ Detective Code M ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ปริศนาที่ซาบซ่านถึงขั้วหัว จะและวันนี้เราจะมาเริ่มต้นคดีที่พลิกผันที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ คดีฆาตกรรมบ้านสีขาว ทุกคนพร้อมไหม ผ้าเช็ดทำความสะอาดเปื้อนเลือดผืนนั้น มันไม่ได้เป็นแค่หลักฐาน แต่เป็นตัวนำทางให้เราไปสู่ความจริงที่คาดไม่ถึง เรามาเริ่มต้นจากจุดที่ทุกอย่างควรจะจบลงในคืนที่ฝนตกหนัก คดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญเกิดขึ้นในคฤหาสน์เก่าแก่ของตระกูลวง วานเหยื่อคือคุณศิริน ทายาทคนเดียวของตระกูล ตำรวจสรุปคดีอย่างรวดเร็วว่า เป็นการปล้นฆ่า โดยมีนบคนสวนเก่าแก่ เป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ เพราะเขามีประวัติขโมยของ และหายตัวไปหลังเกิดเหตุทันที ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงอย่างง่ายดาย ทุกคนเชื่อว่านบคือฆาตกร ยกเว้นผม วันรุ่งขึ้น ผมได้รับพัสดุปริศนา ภายในมีเพียงผ้าเช็ดทำความสะอาดผืนเล็กๆ ที่เปื้อนคราบเลือดแห้งกรัง และตามหาความจริงที่ถูกซ่อนไว้ ใครเป็นคนส่งผ้าผืนนี้มาให้ผม และทำไมผ้าผืนนี้ถึงเป็นกุญแจสำคัญของคดีนี้ คำถามแรกที่เราต้องหาคำตอบคือผ้าผืนนี้เป็นของใคร และคราบเลือดนี้เป็นของใครกันแน่ หลังจากตรวจสอบเบื้องต้น เราพบว่าคราบเลือดบนผ้าไม่ใช่ของนบ และไม่ใช่ของเหยื่อ แต่มันตรงกับ ดี เอ็น เอ ของพฤษเพื่อนสนิทของคุณซิริน และเป็นคนสุดท้ายที่พบเธอยังมีชีวิตอยู่ พฤษเป็นศิลปินหนุ่มผู้เต็มไปด้วยความลับ และเขาหายตัวไปหลังเกิดเหตุเพียงไม่กี่ชั่วโมง เบาะแสนี้พาเราไปยังห้องทำงานลับของเขา ที่ซึ่งเราพบสมุดบันทึกเก่าๆ เล่มหนึ่ง ในนั้นเต็มไปด้วยภาพวาดที่ดูสับสน และข้อความที่ถูกเขียนขึ้นอย่างเร่งรีบ แต่สิ่งที่เราสนใจที่สุดคือบทกวีที่ถูกเขียนไว้ในหน้าสุดท้าย เมื่อแสงจางหาย ความลับจะปรากฏ ผ้าเช็ดผืนนั้นจะนำทางไปสู่ความจริง ข้อความนี้หมายถึงอะไร มันเกี่ยวข้องกับผ้าเช็ดทำความสะอาดอย่างไร พฤษต้องการจะสื่ออะไรกับเรากันแน่ หรือเขาอาจจะเป็นคนร้ายที่แท้จริง จากการวิเคราะห์ข้อความในสมุดบันทึก เราเชื่อว่าพฤกษ์ต้องการบอกใบ้ถึงสถานที่ซ่อนของบางอย่าง มันคือตู้เซฟขนาดเล็กที่ถูกซ่อนไว้หลังชั้นหนังสือเก่าในห้องทำงานของเขา เมื่อเราเปิดตู้เซฟออกมา เราพบเพียงกล่องไม้เล็กๆ ที่ภายในมีเพียงผ้าพันคอเปื้อนเลือดเก่าๆผืนหนึ่งกับภาพถ่าย ภาพถ่ายของคุณซิริน กับชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่ไม่คุ้นหน้า ผู้ชายคนนี้คือใคร เขาเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้ และผ้าพันคอผืนนี้ทำไมถึงมีคราบเลือด ที่สำคัญที่สุดคือ ผ้าเช็ดทำความสะอาดที่ส่งมาให้เรานั้น มันมาจากไหนกันแน่ มันเกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เราค้นพบในตู้เซฟ หรือไม่ หรือทั้งหมดนี้เป็นเพียงการเบี่ยงเบนความสนใจจากความจริง เราใช้เวลานานพอสมควรในการสืบค้นข้อมูลจากภาพถ่ายปริศนานั้น และในที่สุดเราก็พบคำตอบ ชายคนนั้นคือวรพล อดีตเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่เคยพัวพันกับคดีทุจริตครั้งใหญ่เมื่อสองปีก่อน วรพลถูกตัดสินจำคุก และเรื่องนี้ถูกปกปิดเป็นความลับ แล้วเขากับคุณสิรินเกี่ยวข้องกันอย่างไร เราพบหลักฐานว่าวรพลและคุณสิรินเคยเป็นคนรักกัน ก่อนที่คดีทุจริตจะทำลายอนาคตของเขา พฤกษ์อาจจะรู้เรื่องนี้ทั้งหมด และกำลังพยายามบอกอะไรเราบางอย่าง เกี่ยวกับวรพล หรือบางทีวรพลอาจจะเป็นฆาตกรตัวจริงที่กลับมาแก้แค้น เราได้รับเบาะแสจากแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยว่าวรพลถูกปล่อยตัวจากคุกเมื่อไม่กี่เดือนก่อน และมีคนเห็นเขาบริเวณใกล้เคียงคฤหาสน์ของตระกูลวงวานในคืนเกิดเหตุ เราตามรอยจนมาถึงโกดังร้างแห่งนี้ ซึ่งเป็นที่ซ่อนตัวของวรพล แต่สิ่งที่เราพบคือโกดังว่างเปล่า ไม่มีวรพล มีเพียงเศษซากของข้าวของที่ถูกรื้อค้น และบนโต๊ะทำงาน มีเพียงผ้าเช็ดทำความสะอาดสีขาวที่ว่างเปล่า ไม่มีคราบเลือด ไม่มีอะไรเลย หรือผ้าผืนนี้จะเป็นของวรพล เขาเป็นคนส่งผ้าเปื้อนเลือดมาให้เราใช่ไหม และทำไมเขาถึงหายไป หรือทั้งหมดนี้เป็นเพียงกับดักที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากใครบางคน เรากลับไปตรวจสอบที่คฤหาสน์ของตระกูลวงวานอีกครั้ง และครั้งนี้เราพบกับพิมพ์ น้องสาวของนบ ผู้ที่เคยเป็นคนรับใช้คนสนิทของคุณซิรินมาก่อน เธอดูหวาดกลัว แต่ก็พยายามเก็บซ่อนบางอย่างไว้ พิมพ์บอกเราว่าในคืนเกิดเหตุ เธอได้ยินเสียงทะเลาะกันระหว่างคุณซิรินกับผู้ชายคนหนึ่ง เธอจำเสียงผู้ชายคนนั้นได้ มันคือเสียงของพฤกษ์แต่ทำไมพฤกษ์ถึงโกหก เรื่องที่เขาไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ หรือเขาอาจจะเป็นฆาตกรที่แท้จริง ขณะที่เรากำลังจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม พิมพ์ยื่นกระดาษพับชิ้นเล็กๆ ให้กับเรา เธอบอกว่ามันเป็นข้อความที่พฤกษ์ฝากไว้ให้เธอ ก่อนที่เขาจะหายตัวไป ในกระดาษเขียนเพียงสั้นๆว่า ผ้าเช็ดทำความสะอาด และชื่อสถานที่ลับที่พฤกษ์เคยใช้เป็นที่หลบภัย ซึ่งเป็นสถานที่เดียวกันกับที่วรพลเคยใช้ สองคนนี้รู้จักกันได้อย่างไร แล้วทำไมพฤกษ์ถึงฝากข้อความนี้ไว้ให้พิมพ์ พิมพ์มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้ หรือเธออาจจะรู้ความจริงบางอย่าง ที่เธอยังไม่ได้บอกเรา เราตามรอยเบาะแสสุดท้ายจากพิมพ์ และพบว่าพฤกษายและวรพลรู้จักกันจากการที่วรพลเป็นเพื่อนเก่าของพ่อพฤกษาย พวกเขาสองคนร่วมกันวางแผนที่จะเปิดโปงความจริงบางอย่างเกี่ยวกับอำนาจมืดที่อยู่เบื้องหลังการทุจริตของวรพล ซึ่งอำนาจมืดนั้นเกี่ยวข้องกับตระกูลวงวาน พฤกษ์กำลังจะเปิดโปงความจริงทั้งหมด แต่เขาหายตัวไปก่อน และวรพลก็ถูกจับตัวไปอย่างรวดเร็ว เรากำลังตามหาความจริง แต่เหมือนมีใครบางคนพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของเราอยู่ตลอดเวลา ผ้าพันคอ ผ้าเช็ดทำความสะอาด ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเพียงสิ่งล่อใจให้เราไขว้เขว และเรากำลังจะทำพลาดครั้งใหญ่ ถ้าเรายังคงเชื่อในหลักฐานที่ถูกจัดฉาก ขึ้นมา ถ้าไม่ใช่พฤกษ์ถ้าไม่ใช่วรพล แล้วใครกันที่เป็นฆาตกรตัวจริง และทำไมคดีนี้ถึงมีความซับซ้อนมากกว่าที่เราคิด หรือคนร้ายจะคือคนที่เราไม่เคยมองเห็น ในขณะที่เรากำลังจะยอมแพ้ เราได้พบกับหลักฐานชิ้นสุดท้ายในบ้านของพฤกษ์มันคือกุญแจ ตู้เซฟนิรภัย แต่ตู้เซฟนี้อยู่ที่ไหน และมันซ่อนอะไรไว้ หลังจากสืบค้นข้อมูลอย่างหนัก เราพบว่ากุญแจนี้เป็นของตู้เซฟนิรภัยของธนาคารแห่งหนึ่ง และในนั้นมีเอกสารสำคัญที่พฤกษ์เตรียมไว้สำหรับเปิดโปงความลับของตระกูลวงวาน แต่สิ่งที่เราไม่คาดคิดคือ เอกสารเหล่านั้นเป็นเอกสารเกี่ยวกับการโอนถ่ายที่ดินจำนวนมหาศาล และผู้รับโอนคือนบ คนสวนที่เราเคยสงสัยว่าเป็นฆาตกร แต่ภายหลังถูกมองข้ามไป ทำไม และทำไมชื่อของเขาถึงอยู่ในเอกสารเหล่านี้ หรือเรื่องทั้งหมดจะเป็นเพียงฉากบังหน้าให้ใครบางคน เราตามไปหานบทันที เราพบเขาหลบซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมเก่าๆในป่าลึก เขายอมสารภาพทุกอย่าง นบเป็นคนรักเก่าของคุณซิลิน และในคืนเกิดเหตุ เขาได้ยินเสียงทะเลาะกันของคุณซิลินกับพฤกษ์และเห็นพฤกษ์ทำร้ายเธอ นบพยายามเข้าไปช่วย แต่พฤกษ์ทำร้ายเขาก่อน และในขณะที่นบกำลังหมดสติ เขาเห็นใครคนหนึ่งที่กำลังใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาด เช็ดคราบเลือดที่ติดบนมือของพฤกษ์นบไม่ได้ฆ่าใคร แต่เขากลับเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด และเห็นว่าใครคือฆาตกร แล้วฆาตกรตัวจริงคือใคร ถ้าไม่ใช่พฤกษ์แล้วทำไมเขาถึงถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร นบสารภาพกับเราว่าเขาเป็นคนส่งผ้าเช็ดทำความสะอาดผืนนั้นให้ผม เพราะเขาต้องการให้ผมช่วยเขาตามหาความจริง และนบก็บอกกับเราว่าฆาตกรไม่ได้เป็นคนที่เราคิด ทุกความพยายามในการตามหาตัวพฤกษ์และวรพลทำให้เราไขคดีได้ในที่สุด ฆาตกรที่แท้จริงไม่ใช่นบ ไม่ใช่พฤกษ์แต่คือทนายความส่วนตัวของตระกูลวงวาน ซึ่งเขาเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังการทุจริตทั้งหมด และเขาได้ฆ่าคุณซิริน เพื่อปิดปากเธอ ส่วนผ้าเช็ดทำความสะอาดเปื้อนเลือด เป็นหลักฐานที่นบหยิบมาได้ ก่อนที่ทนายความจะทำร้ายเขา และนำไปส่งให้ผม ทุกครั้งที่ผมตามเบาะแสผิดๆ ทุกครั้งที่ผมพบกับ RedHerring มันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า บางครั้งความจริงก็ไม่ได้ซับซ้อน แต่เป็นเพราะเราเลือกที่จะมองข้ามมัน เรื่องราวการไขคดีของ Detective Code M ในวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ อาร์ เอ็น ในโลกของนักสืบไม่มีคดีไหนที่ไม่มีทางออก และทุกเบาะแสมีความหมายเสมอ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวปริศนาต่อไปนะครับ หรือถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆของคุณได้มาร่วมไขคดีกับพวกเรา และถ้าคุณมีความคิดเห็นอะไร ลองคอมเมนต์บอกผมได้เลยครับ